สวัสดีค่ะวันนี้กับ misaki นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรนะ นั่นแหละมันเป็นเกมเต้นนะคะสำหรับพวกคนนะคะ ตอนนี้ก็ฮิตกันมากนะคะสำหรับคนไทยทั่วไปที่เขาอยากจะเต้นลองเต้นดึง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  ส่วนหนูก็ไม่สบายนะคะ จะมาเล่นแค่เพลงเดียวก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ได้สร้างคลิป channel ใหม่มันก็ไม่มีใครติดตามเนาะ ฮะ
Please wrap your drunken arms around me, and I'll let you call me yours tonight.
อันนี้นะคะก็ ไม่นู่นนะคะ
'Cause slightly broken's just what I need. And if you give me what I want, then I'll give you what you like.
หนูจะไม่เล่นแบบคนเดียวนะคะ หนูจะใส่ รหัสมั่วนะคะ
Please tell me I'm your one and only.
1 2 3 4 5 6 7
Or lie
แล้วใส่รหัสกันยังไงใครก็ไม่รู้หรอกว่าหนูใส่รหัสมั่ว แค่1 2 3 4 5 6ใครใครเขาก็โง่นะ เราจะเล่นแค่เพลงที่เขามันเขาให้มาอยู่แล้วนะคะ หนูก็เล่นแค่เพลงเดียวแหละ หนูเล่นแค่2เพลงหรือ1เพลง1เพลงนั่นแหละค่ะที่ขี้เกียจสอบเพลงแล้ว โอมเจเลย ผิดผัว หนูมีหางและปูนด้วยมีปก
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
ไม่รู้จักอะ
ท่าทางคุ้นๆแต่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา
ขอเงียบนะคะเพราะว่าต้องใช้สมาธิ
ก้มหน้าก้มตาเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันต้องลงนิ้วมือท่องคาถา โอ้เจ้าเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาระน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตามิใช่มองจอ
งั้นเอาเป็นว่าถ้าคาถาผมไม่สำเร็จ สารรูปอย่างผมคงไม่สำเร็จไม่สำคัญ สารภาพผมมันแค่สมวันที่คิดว่ารักแท้แค่เริ่มมองตามันสำคัญกว่าซ้ำมากัน Something in my eye น่าค้นหากว่าสมที่ข้างกายสมการแค่
หนูไม่ทราบว่าการซัมติงอะ
x y แค่สองทีกำลังดีหาด้วยไอ้ตาไอ้ตานอกเรื่องไปตั้งไกลไอ้เรื่องทะเลนทะลึ่งอาจที่ไม่ถึงจริงๆผมขี้อายแค่คุยกันเป็นพี่ชาย น รักอย่างคุณใครเป็นแฟนเขาคงกลุ้มตายจะจีบกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงเต็มไทม์ไลน์อนาคตเดี๋ยวไร้กายมายืนตรงหน้าไม่เงยมาจะเสียดายนะ
แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอ้เงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันรอคอยกลัวหลุดลอยภาพน้อยน้อยน้อย
น้อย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 
น้อยรักจะเกิด
เล่นไออันนี้เพลงเสร็จแล้วก็อันที่สองนะคะ เพราะว่าหนูจะลองให้มันยาวนะคะ เพราะว่าอัดคลิปอันนี้ก็ได้กลับมาอัดคลิปอีกทีก็ ยินดีตัวเองหน่อยนะคะ ก็นะคะคนที่ดูก็ช่วยติดตามซับสไครบ์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าดูแล้วไม่ติดตามนะ ต้องติดตามนะ ดูคลิปนี้ต้องติดตาม ถ้าไม่ติดตามขอให้พงตายจัด เยได้เอส เขาบอกว่า เดี๋ยวมีคนบอกว่า พี่ทำไมน้องไม่เล่นยากๆล่ะทำไมให้เล่นแต่ง่ายๆก็หนูไม่เก่งไงล่ะ ต่อไป
ตั้งแต่ที่เราบอกลากันฉันยังรักแต่เธอทุกวันพยายามที่
เพลงเดิมนั่นแหละ เชื่อหนูป่ะ ยังไม่เป็น ตืดตืดตืด ตืดตืด ตืด หนูชอบเพลงเนี้ย มันตั้งแต่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยอะค่ะ ที่หนูได้เข้ามาข้างในนี้นะคะ มันก็จะมีเพลงนี้ให้นะคะ ก็ไม่ได้พาสักที
뻔히 다가갔어.
บอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดจะชวนหนูเล่นนะคะ ก็กรุณาเอาของง่ายๆนะคะ หนูไม่เอายาก เพราะว่าหนูยังเล่นยากไม่เก่งนะคะ หนูยังเล่นแบบปกติกับ ธรรมดากับง่ายได้อย่างเดียวนะคะ แต่ยากยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ ยากยากมากค่ะ โอเลโอเลโอเล อุ้ยเกือบตาย ตืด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  แกดีแกดี เมื่อกี้มันบอกว่าแกดีแกดี อุ้ยเกือบไม่รอด อย่าดูหนูนะถ้า ธรรมดาก็ให้หนูเล่นได้นะหนูไม่ว่าแต่อย่าเอายากค่ะหนูขอร้อง ตาตาลาจ้า โอ้ยเหี้ยคันหัว เนี่ยหนูอยากลองเล่นแบบเจ้าดี หนูชอบตัวนี้นะคะเป็นตัวที่หนูพยายามสุดชีวิตนะคะที่กว่าหนูจะเล่นได้เป็นชั่วโมงนะคะแล้วทีเนี้ยนะคะหนูพยายามเก็บของขวัญน่ะ แล้วก็ซื้อของพวกเนี้ยมาจนว่ามันเหลือเท่าเนี้ย
แต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ
นะคะดูเล่นๆก่อนนะคะอยากได้ชุดแบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งอ่ะ
หัวใจดวงนี้ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้ออันนี้แป๊บนึงนะคะ
ซ้ำๆแล้วตัดใจหัวใจ เตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
ก็ไปที่กระเป๋า
รู้ดีว่าต้องพอแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอเธอทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตาเธอ ใจดวงเดิมเคลิ้มลอย
ใช่แบบนี้ก็แล้วกัน ติดตามก็ติดตามหนูกันเยอะๆนะคะ หนูใส่ชุดหิมะน่ารักฟรุ้งฟริ้งนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้ ถ้าเกิดดูแล้วต้องติดตามนะคะ ถ้าดูไปพ่องตายสัตว์นะ ขอโทษนะคะที่หนูพูดคำหยาบไปก็ขอลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ